ไอ้โน เอ้ยโนเอ้ยดีแล้วเว้ยฝั่งนู้นตีกันแล้ว ฝั่งนู้นตีกันแล้ว เอาใส่กันแล้วเดี๋ยวใส่กันแล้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 วผมใส่กันแล้วใส่กันแล้วใส่กันแล้ว ใส่กันแล้วใส่กันแล้ว ใส่กันแล้ว ใส่กันแล้ว ใส่กันแล้วใส่กันแล้ว เอาแล้วใส่กันแล้ว เฮ้ยช้างไหนวิ่งมาเฮ้ย เฮ้ย
แล้ว
เฮ้ยช้างตัวไหนวิ่งมา
อย่าทะเลาะกัน มีวิตามินซีไหมลูก
อ้าวทำไมเขาปล่อยได้วะ
วิตามินซีกินเป็นไหม
เฮ้ยหมาตีกันหมาตีกัน หมาตีกันหมาตีกันเร็ว
ไป ไปไป
ปล่อยโนสู้เหรอ
ไปไปไปตังนะคะไม่ได้ไป ไป ไป เออ ตัวเล็กเข้าไปดี
เตอเตอเตอ เตอ เตอมันก็ห่วงแม่มันนะ โนว่าไงลูก โนสู้ไหมโน โนสู้ไหม โนสู้ไหมโน โนบอกไม่สู้ครับโน เอาละครับโนอยากไปสู้ครับนี่นะครับ นะฮะดูดิ ตัวเองมาหาโนเลยดินี่มาหาโนดิเร็ว เร็วเร็วเร็วโซเร็ว
ไปหาโนหน่อยโนบอกว่าคิดถึงแม่
เร็วโนคิดถึงอุ้มเร็วนี่ เร็วเร็วโนเครียดได้เห็นไหมนี่ โซ่ดิโนเครียดได้เห็นไหมนี่ โนเครียดได้นี่ แล้วเดินมาหาโนเร็ว เต้เป็นห่วงแม่เตอมานี่ ไปเห่าทำไมเขาน่ะฮะ เตอ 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 เตอ
การเนี้ย
อะไรกันอะไรกัน โอ้โหติดแม่มากขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าติดแม่หรือติด ตังค์
อ๋อมีตังค์ด้วย
แต่ว่าถ้าตังมาด้วยรู้สึกว่าจะห่วงตังนะ
โซ่เดินไปฝั่งนู้นหน่อยโซ่ฝั่งนี้มีต้นไม้ นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหมฝั่งไอ้โน่ไหม
ต้นใบก็
บ่ยังหรอก ต้นบบับ
ไหน
อะไรกันอะไรกัน
พ่อจะแตกได้เลย เห็นไหมพี่นะ
ฟิล์มมองหน้าเลย ฟิล์มมองหน้าเลย
ปล่อยโดมาเล่นข้างนอกเดี๋ยวก็ได้วิ่งกวดกันสนุก พี่บอกผมไม่เอานะผมเข็ดแล้ว
ของแข็งนะคะเจอกันตั้งแต่เมื่อเข้าเฮาเลยเอาแล้ว
ฟิล์มเป็นเคยมาแล้ว
ไอ้โน เฮ้ยโนเฮ้ยดีดแล้วเว้ยเฮ้ยโนดีดแล้ว เฮ้ยดีดแล้วเว้ย เจอครับไอโนครับเจอนะครับโนครับ ขาหลังครับเมื่อกี้ครับโอ้ มีอาการโมโหนะครับ
เครียดให้แม่
เฮ้ยมีการโมโหนะครับ
ไม่สนใจ แม่ไม่สนใจแล้ว
เฮ้ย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 ห่างชี้นะครับห่างชี้นะครับ ห่างชี้นะครับ ห่างชี้นะครับ เอาละครับเอาละครับโวยวายนะครับนาโนครับ
เสื้อหมดแล้วลูก
พอแล้วโน่จะไปหยอกมันโน่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยปล่อยหนูไป ปล่อยหนูไป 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 โอ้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  โอ้ โอ้เกี่ยวกาดแล้ว โอ้ยฝั่งนู้นตีกันแล้วปะฝั่งนู้นตีกันแล้ว ฝั่งนู้นตีกันแล้ว เอาใส่กันแล้วเดี๋ยวใส่กันแล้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 วผมใส่กันแล้วใส่กันแล้วใส่กันแล้ว ใส่กันแล้วใส่กันแล้ว ใส่กันแล้ว ใส่กันแล้ว ใส่กันแล้วใส่กันแล้ว เอาแล้วใส่กันแล้ว เออ
หยุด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 
ใส่กันแล้ว ใส่กันแล้วพี่น้องใส่กันแล้ว โอ้โห
อันนี้คลิปล้านวิว
ใส่กันแล้วใส่กันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านเลิศจะไหนมาบ้านเลิศอ่ะ
อันนี้คลิปล้านวิว
ไปแล้วครับเป่าแล้ว
คลิปล้านวิว
เออ
คลิปล้านวิวเลย
เยอะ นี่ถ้าปล่อยโนไปนี่บันเทิงกว่านี้อีกนะ
โอ้โหบันเทิงเลย ถ้าปล่อยโนไปนี่ดีบันเทิงแน่
ไปอาโนไว้นี่แหละ เดี๋ยวสายๆค่อยอ้นเมาไป เก็บขยะไปเลย
ล้านวิว
ทีมงาน ตัวเองดูต้นไม้ตัวนี้ข้างไหนมันขุดออกมายัง